หนูนวลเป่าใช่ไหม ล้วนๆ เป็นไงคะอาบน้ำมนต์ตาหัวล้านเป็นไงบ้าง ตอนนี้เราทำพิธีลอดท้องพระทองนะคะ FC ที่ เดินทางมา วันเกิดน้องดาวนะ
โอ้ยเล็กๆข้าวสารนี่หลีตัวนี้ แม่งูเอ๋ย
เหมือนลีลีข้าวสารเลย แม่ FC มารอบนี้คุ้มค่ามาก
ท่านบอกว่าปีหน้าจะจัดใหญ่กว่าเดิมนะคะ ท่านพูดกับหนูแล้วค่ะ
ใคร
พี่สุพูด
ฮะ
พี่สุพูด ปีหน้าจะจัดใหญ่กว่าเดิม จะจ้าง
พรมน้ำมนต์
ช่างมาเลย จ่ายเงินอย่างเดียว เพราะว่าจะได้มาวันตรงงาน จะได้ไม่ต้องมาก่อนไม่ต้องมาทำ แม่มาคุ้มค่ามากนะคะ
โอ้สุดยอดมาก
ว่าอะไรเนาะทำไม
รอบที่สามแล้ว
นิ่งมากนะคะ
นี่รอบนี้รอบสุดท้ายนี่ อีกรอบนึงอีกรอบนึงถึงจะครบ3
สามแล้วของมาสามแล้ว บ้านหัวตะค่ำก็ไปนำเขาเฉย
ไหน
FC บ่
เคยตีพี่วัชรินทร์
โอ้ย
เจ้าเห็นลากปวดขยะเจ้าว่าบานค่ำตีพี่วัชรินทร์
เอ้ยว่าแต่บ้านนะ พี่ฝ่าอะไร
จะรดน้ำ มนต์แล้วนะคะ จะรดน้ำมนต์แล้ว คนก็ถึงกันนะคะ ก็ถึงกัน นี่นะคะมานะคะมาบ้านน้องดาวมาวันเกิดน้องดาวคุ้มค่ามาก น้ำมนต์ช้างนะคะน้ำมนต์ช้าง ทั่วถึงกันดีนะคะทั่วถึงกันดี แม่ FC ถูกใจมาก น้องดาวจะเป่าให้ แล้วน้องดาวเป่าให้แล้วนะคะ
กำลังเดินมารอเขาหน่อยเขาเดินนะ
ให้ใครดี เอาเลยเอาเลย จะทำยังไงเอา กลางกลางกลาง
หนูนวลเป่าใช่ไหม โอ้ยอะไร เป่าน้ำมันพูดเดียวได้แบงค์พัน โอ้โห สุดยอดมาก สาวอุ้มกินกิน
ท่านผู้ใดอยากนั่งง่าบอกกันเด้อ มาแล้วอีเด้อ
ยังไม่ได้ครบทุกเชือกเลย ยังเหลือพี่เลิศรัก เหลือชายเลิฟ เหลือปีใหม่แม่แม่ FC มาลุ้นกันว่าชายเลิฟจะพ่นน้ำมนต์เป็นไหม ลุ้นเลิฟลุ้นเลิฟลุ้นเลิฟค่ะลุ้นเลิฟ
ใจจะตอบแบบไหน ได้หรือเปล่า
มวนหลายค่ะมวนหลาย FC เอ้ยเพิ่นพ่อมูเพิ่น เพิ่นพ่อมูเพิ่นซะแล้ว
ขอว่าจะไปว่างไหวอยู่
ถือว่า FC มางานวันเกิดน้องดาวแล้วปีนี้นะคะคุ้มค่ามากเลย กดไลค์รัวๆหน่อยค่ะ กดไลค์ให้หน่อยค่ะ โอ้ หาเรื่องให้ลุกไม่ขึ้นแล้ว มาปีใหม่ปีใหม่เข้ามา โอ้เลิฟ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  ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่เหลือปีใหม่ น้องๆเก่งทุกเชือกเลยค่ะ โรงเรียนของเราไม่ได้ฝึกนะคะแต่ว่าเป็นความสามารถน้องๆล้วนๆ เป็นไงคะอาบน้ำมนต์ตาหัวล้านเป็นไง บ้าง <laughs>
ไม่ดีเลย
ของเข้าแล้วค่ะ ของเข้าแล้วค่ะ พี่กำไรของขึ้นแล้วค่ะไปไม่ได้แล้ว อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวเอาน้องดาวไป วันนี้แม่แม่ FC นะคะก็มาต้อนรับน้องขวัญใจนะคะ หมุนมาหมุนหันหน้ามาหันหน้ามา ยินดีต้อนรับน้องขวัญใจนะคะ ก็ Happy Birthday ไง วันเกิดจะให้ร้องเพลงอะไรคะร้องเพลงคริสต์มาสเหรอ โอ้ร้องเพลงโกโกวา ยังไงได้ร้องแน่นอนค่ะโกโกวาไม่ต้องห่วง Happy birthday, Happy birthday to you.
หายไผเป่าเนาะโอ้ยหัวมันยันยันบ่ สิบ่ให้ราชาเลิกเป่าแทนได้บ่ โอ้ยเกิดเป่าบ่มันสิเป็นลม
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่
เอาปิดไว้ก่อนมันตัดต่อ
โอ้ย โอ้ยเอาไว้ให้น้องขวัญใจไปซื้อนมครับ เอาไว้ให้น้องขวัญใจไปซื้อนมครับ
เพิ่นบ่เคยเห็นอัน น้องสร้างข้านเพิ่นละยาน
แม่เพิ่นตื่นสร้างน้องดาวเพิ่นบ่เคยเห็นสร้างข้านค่ะ
เออโอเคกลับปากจากของหนานนวลปาก
วิปากเจ้าแม่
ระวัง นะระวังนึง
โอ้ยดูน้องขวัญใจโอ้
พันหนึ่งจากแม่ FCR
อ๋อ มีแม่ FC นะคะมอบคะแนนให้น้องขวัญใจด้วย ไม่ได้ไลฟ์สดนะหนูถ่ายคลิป
อันเนี้ยเพิ่นมาในไลฟ์สดเฮา
อ๋อแต่หนูอ่านเป็นคลิปก็ได้
เดี๋ยวไปหาคนไป
นี่ไงช่องน้องขวัญใจไง ช่องน้องขวัญใจอ่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตกล่าวแฟนคลับ FC น้องขวัญใจนะคะ อันนี้จะเป็นรายชื่อเมื่อกี้แบบ